เราได้คุยกันไปก่อนหน้าว่าแนวคิดของการจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยได้รับความนิยมนำมาใช้แทนที่ การบริหารจัดการภาครัฐแบบเดิม หรือเรียกว่า Old Public Administration นะครับ ซึ่งก็มีหลายเหตุผลที่เราควรจะได้เรียนรู้ว่าอะไรที่เป็นเหตุผลสำคัญ ซึ่งทำให้มีการนำ NPM หรือการจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยเข้ามาแทน OPA หรือ การบริหารภาครัฐแนวเดิมนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตสรุปจากหนังสือของ Labrie ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า The New Public Management Approach and Crisis States นะครับ ซึ่ง อีกเล่มหนึ่งก็คือหนังสือของ Christopher Hood นะครับ เมื่อปี กับอีกเล่มหนึ่งก็คือหนังสือของ Owen Hughes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อว่า Public Management and Administration เป็นหนังสือภาค Introduction นะครับ ซึ่งตีพิมพ์มาทั้งสองเล่มก็นานแล้วแหละ เล่มแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มสอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ สรุปแล้วได้ห้าเหตุผลสำคัญ ที่ นำมาซึ่งการนำเอา NPM มาใช้แทน OPA อันแรกคืออิทธิพลของแนวคิดเสรีนิยมใหม่หรือพวก Neoliberals นะครับ หรือที่นิยมเรียกว่าพวกฝ่ายขวาใหม่ ที่วิพากษ์วิจารณ์ การบริหารภาครัฐในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ว่ารัฐบาลไร้ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาทางสังคมการเมืองก็ตามนะครับ โดยเฉพาะการให้บริการของรัฐมันมีลักษณะผูกขาด ไม่ได้สนใจกับความต้องการหรือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้รับบริการมากนัก ในขณะหนึ่ง กลุ่มเสรีนิยมใหม่ก็วิพากษ์วิจารณ์ องค์การภาครัฐในแง่ของขนาด แล้วก็ต้นทุนในการบริหารภาครัฐด้วย กลุ่มเสรีนิยมใหม่หรือว่า Neoliberals เนี่ยนะครับ บอกว่า ถ้าเกิดเราเปิดให้มีการแข่งขันทางการตลาดอย่างเสรี มันจะนำไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากจะช่วยให้ตลาดสามารถกระจายทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วในด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นการดำเนินการบนพื้นฐานของการตัดสินใจที่มีเหตุมีผลหรือว่า rational choice นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นกลไกในการร่วมมือที่ดี และสนับสนุน องค์การให้ สามารถบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันกลุ่มเสรีนิยมใหม่เนี่ยก็มองว่านักการเมืองและข้าราชการระดับสูงเนี่ยมักจะยึดโยงเอากับอำนาจผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองเป็นตัวตั้ง มากกว่าที่จะคำนึงถึงเรื่องการลดต้นทุนเรื่องความประหยัดเรื่องความคุ้มค่า และก็มีความพยายามในการขยายบทบาทภารกิจหน้าที่ของ องค์การภาครัฐเนี่ยให้กว้างมากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเราก็จะได้ระบบราชการที่มีความใหญ่โตเทอะทะมีลำดับชั้นการบังคับบัญชาอย่างสูงมาก และเป็นปัจจัยที่ทำให้ มันเกิดภาวะความล้มเหลวของระบบราชการที่เรียกว่า bureaucratic failure นะครับ ซึ่งมองอีกมุมหนึ่งเนี่ย มันไม่ช่วยทำให้องค์การภาครัฐสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะครับ นอกจากนี้ มันมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างองค์การ ให้มันสนับสนุนให้มันเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่กระทบ มากกว่าที่จะใช้กฎระเบียบข้อบังคับของระบบราชการซึ่งมันมีจำนวนมาก และไอ้กฎระเบียบที่มันมีมากเนี่ยมันส่งผลให้เกิดกรอบเกิดข้อจำกัดในการริเริ่มสิ่งใหม่ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมานี่ก็มีการนำเอาแนวคิดของกลุ่มเสรีนิยมใหม่หรือ Neoliberals นะครับนำมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการถ่ายโอน ภารกิจกิจการของภาครัฐไปสู่ภาคเอกชน รวมทั้งมีการนำเอาเทคนิควิธีการต่างๆของภาคเอกชนมาใช้ในการควบคุมค่าใช้จ่าย เพื่อให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นการทำ cost benefit analysis ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เหตุผลอย่างที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเมือง การเปลี่ยนแปลงใน เรื่องการเมืองเนี่ยต้องถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่ง ที่ทำให้มีการนำเอาแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่มาปรับใช้ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตรงกับยุคของประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีการส่งเสริมการนำเอาแนวคิดการตลาด หรือตัวแบบการตลาดมาปรับใช้กับการบริหารภาครัฐ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ในประเทศอังกฤษ รัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย ก็ใช้มาตรการลักษณะเดียวกัน เพื่อปรับปรุงการบริหารภาครัฐนะครับ ประเทศออสเตรเลียและประเทศอื่นๆในซีกโลกตะวันตกก็ คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลง ในบริบททางการเมือง โดยเฉพาะการนำเอาพวกอุดมการณ์ของกลุ่มเสรีนิยมที่เรียกว่ากลุ่มอุดมการณ์ขวาใหม่อย่างที่ว่าเนี่ย มาปรับใช้ซึ่งก็คือการนำเอาแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้ก็ได้กว้างขวางมากขึ้นโดยเฉพาะในซีกโลกตะวันตกมา เหตุผลอย่างที่สามก็คือวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ แต่ละประเทศเขาจะต้องเผชิญ วิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ย โดยเฉพาะปัญหาดุลการชำระเงินที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ ได้รับการกล่าวถึงว่าส่งผลให้มีการปฏิรูปการบริหารงานภาครัฐครั้งสำคัญ โดยเฉพาะเป็นเงื่อนไขของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ International Monetary Fund หรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับ มองว่าการที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเกิดภาวะทางเศรษฐกิจ มีต้นเหตุหลักมาจากการที่ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงแนวทางการบริหารจัดการของภาครัฐ ภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้หลายฝ่ายมองตรงกัน โดยเฉพาะภาคการเมืองนะมองว่าแนวทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการที่รัฐบาลไม่ต้องเข้าไปแทรกแซง แต่ว่าก็ปล่อยไปตามกลไกตลาดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากคือการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เราก็จะเห็นว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงมากโดยเฉพาะ ในยุคที่มีข้อมูลข่าวสารอย่างล้นเหลือมากมายในช่วงตั้งแต่หลายทศวรรษที่ผ่านมานะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยมีความสนใจกับเรื่องการบริหารงานภาครัฐมากขึ้นคนได้ยินข่าวได้ติดตามข่าว การที่ระบบราชการมันเยอะเทอะทะ อุ้ยอ้ายมันไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้มากขึ้นมากขึ้นก็เป็น voice หรือเป็นเสียงเรียกร้องให้มีการปรับเปลี่ยนระบบราชการกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลาบรีเองเนี่ยมองว่าการปฏิรูปหรือการนำเอาแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้เพื่อการปฏิรูประบบบริหารภาครัฐเนี่ย มันเป็นเพราะการเพิ่มบทบาทของหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาด้านการบริหารจัดการ ลาบรีเองเขามองว่า หน่วยงานให้คำปรึกษาต่างๆบรรดาที่ปรึกษา consultant ต่างๆเนี่ย ซึ่งมีแนวโน้ม ที่หน่วยงานภาครัฐจะใช้บริการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศสถาบันการจัดการระหว่างประเทศก็ดี นะครับ มีอิทธิพลกับการที่จะไปปรับเปลี่ยน พัฒนางาน ในองค์การภาครัฐให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะมีการนำเอาแนวคิดต่างๆพวกนี้มาใช้ ส่งผลให้เกิดความพยายามในการปฏิรูประบบบริหารภาครัฐมากขึ้น โดยเฉพาะ แนวทางในการ จัดการที่นำเอาองค์ความรู้เทคนิควิธีในภาคเอกชนเนี่ยมาปรับใช้กับองค์กรภาครัฐนะครับนี่คือ ห้าเหตุผลที่สรุปมาจากงานของ Owen Hughes แล้วก็ Laby นะครับ ซึ่งก็จะเห็นแง่มุมที่สำคัญก็คือเหตุผลของการที่องค์การต่างๆองค์การภาครัฐนะ ในหลายๆประเทศเนี่ยนำเอาแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่มาแทนที่การบริหารภาครัฐแบบดั้งเดิมหรือ Old Public Administration นะครับ ใน อี พี ถัดๆไปเนี่ยผมจะคุยเพิ่มเติมให้ฟังว่า มันมีทฤษฎีอะไรบ้างที่ กลุ่ม Neoliberal นะครับหรือกลุ่มขวาใหม่เนี่ยเขา นำเอามาผสมผสาน เพื่อให้การบริหารภาครัฐเนี่ยมันเดินเข้าสู่โหมดของ การจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือ NPM ครับ